เกณฑ์ค่อนข้างเข้มข้นต้องมี Impact สูง งานของเราก็มีดีเขา Publication ถึง 5 paper ตีพิมพ์เนี่ยเป็น TCI 1 ทั้งนั้นเลย ถูกอ้างอิงเรื่อง citation ต่างๆ ได้ไปทดลองใช้ในสเกลของโรงเรียนถึง 2 โรงนะครับ ขณะนั้นเนี่ยเป็นเพียงตัวผู้ครูผู้สอนแต่สามารถที่จะไปทดลองใช้นะครับและมี Impact สูง หลักสูตรดุษฎีบัณฑิตการบริหารการศึกษาเราได้ปรับใหม่ จุดมุ่งหมายสำคัญต้องการให้ผู้เรียนเป็น developer เป็นนักพัฒนา การมี academic ที่ลุ่มลึกนั้นเป็นสิ่งยังคงจำเป็นอยู่ แล้วก็งานวิจัยก็จำเป็นอยู่ โดยเฉพาะงานวิจัยเป็นงานวิจัยที่ใช้กลยุทธ์ในเชิงบริหาร เรียกว่าระบบการดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ให้ไปถึงคุณภาพของผู้เรียน งานวิจัยหรือดร.ศรัณย์ถือว่าเป็นตัวแบบของจุดเริ่มของหลักสูตรที่พัฒนางานวิจัยให้ผู้วิจัยมี learning outcome เป็นนักพัฒนา การสนับสนุนในเรื่องเงินเรื่อง facility อื่น ก็จำเป็นดร.ศรัณย์เป็น active learner จุดเริ่มที่อาจารย์ที่ปรึกษากับนิสิตต้องแมทกันให้ได้ก่อน ซึ่งจะเกิดขึ้นได้เฉพาะนิสิตที่มีแรงขับมีความเป็นนักเรียนรู้สูง ความเป็นนักเรียนรู้สามารถเกิดได้กับทุกคนไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งหน้าที่สถานภาพใด ตอนนี้กระทรวงสาธารณสุขสพฐทำงานวิจัยเกี่ยวกับระดับเชี่ยวชาญ แล้วก็เชี่ยวชาญพิเศษหมายถึงถ้าเทียบกับเราคือรสกับสศรัณย์ได้เป็นคณะทำงานที่ไปช่วยทำงานวิจัยพวกนั้นแล้ว เขาจะเป็นคนหนึ่งที่สามารถที่จะสร้าง Impact สร้างผลกระทบให้การเปลี่ยนแปลงทางการศึกษา การทำงานร่วมกับนิสิตเราจะต้องเชื่อใจและไว้วางใจ เปรียบเสมือนคนที่จะสร้างการเรียนรู้ในหัวข้อนั้น ซึ่งอาจารย์ไม่ได้เป็นคนรู้ทุกอย่าง จุดสำคัญต้องมองให้ว่าเขามีจุดมุ่งหมายอะไร แล้วก็ทำให้เขาเนี่ยมีทั้งความสามารถและมีคุณลักษณะของการเป็นนักวิจัยที่ดี แล้วก็เป็นนักพัฒนาและนักเปลี่ยนแปลง ดังนั้นความไว้วางใจ การเคารพการ respect ซึ่งกันและกันเนี่ยจะทำให้เขาเนี่ยได้เรียนรู้กับอาจารย์ได้ดี
ผมเป็นนิสิตหลักสูตรการศึกษามหาบัณฑิต มหาวิทยาลัยนเรศวรสาขาบริหารการศึกษารุ่นที่ 29 ผมก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจที่อยากจะศึกษาต่อในระดับปริญญาเอก เพราะว่ามีความเชื่อมั่นในศักยภาพของคณาจารย์ คณะศึกษาศาสตร์สาขาบริหารการศึกษา ผมเป็นคุณครูในโรงเรียนที่ห่างไกล สมัยบรรจุตั้งแต่ปี 58 โรงเรียนที่ค่อนข้างมีเด็กนักเรียนที่มีความขาดแคลนแล้วก็มีความเหลื่อมล้ำทางด้านการศึกษา ผมอยากจะทำวิจัยที่สามารถที่จะพัฒนาจากงานประจำของตัวเองได้ เรื่องระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ผมมองว่าสถานศึกษาเนี่ยเป็นสถานศึกษาในฐานะ ต้นน้ำที่จะต้องดูแลเด็ก ผมอยากจะทำงานวิจัยที่ ใช้ในการจบการศึกษาด้วย แล้วก็สามารถที่จะเอามาใช้ในการพัฒนา โรงเรียนที่ผมอยู่ด้วยในฐานะที่ผมรับผิดชอบเรื่องระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนครับ ผมเข้ามาเรียนในฐานะที่ผมเป็นครูผู้สอน การทำวิทยานิพนธ์ในส่วนของการ เป็นการบริหารแล้วจะต้องไป implement จริงๆ ถือว่าเป็นโจทย์ที่ท้าทายแรก ในฐานะของครูเนี่ยจะสามารถที่จะไปทดลองได้จริงไหมคุณจะไปโน้มน้าวผู้บริหารได้อย่างไร แนวคิดทฤษฎีพัฒนาระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน หน่วยงานการศึกษาก็พยายามแก้ปัญหาปัจจุบันทราบว่า โมเดลที่พัฒนามาเยอะแยะยังไม่ประสบความสำเร็จ ก็ยังมีปัญหาเกี่ยวกับเด็กนักเรียน พฤติกรรมการออกกลางคัน มันก็เลยเป็นที่มาของการได้การบริหารเชิงกลยุทธ์ที่ใช้แนวคิดทฤษฎีใหม่ การประเมินเชิงพัฒนาเข้ามาเมิดในการเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารเชิงกลยุทธ์ จะเป็นองค์ความรู้ใหม่ แก้ปัญหาโดยการที่ไปทบทวนวรรณกรรม แล้วก็เขียนตีพิมพ์ในองค์ความรู้ที่ได้จากการศึกษาค้นคว้าแนวคิดทฤษฎีใหม่ทั้งสองทฤษฎีนี้มาเมิดเข้าหากัน แล้วก็ได้รับการเผยแพร่ยอมรับในวงวิชาการ อยากจะให้อาจารย์หลาย ๆ ท่านได้เปิดกว้างในเรื่องของ ให้กำลังใจนิสิตในการที่จะไปคิดค้นแล้วก็นำเสนอ องค์ความรู้ใหม่ ผมอยากให้การทำวิจัยไม่ว่าจะเรื่องเรียนหรือว่าการทำวิจัยในงานประจำของตัวเองอยากให้ มี passion การทำวิจัย ผมเริ่มทำวิจัยด้วยจากการฟังเสียงหัวใจตัวเอง แล้วก็ มุ่งมั่นตั้งใจที่จะเลือกหัวข้อนี้ เราอยากทำวิจัยในงานประจำของตัวเอง แล้วก็อยากได้องค์ความรู้ที่เราได้เรียนจากมหาวิทยาลัยไปพัฒนา ลูกๆนักเรียนในฐานะเป็น คุณครู อยากจะแนะนำว่า นิสิตทุกคนในประเทศสามารถที่จะ ค้นหาแล้วก็สร้างองค์ความรู้ใหม่ๆ เพื่อมาเผยแพร่แล้วก็เอามาทดลองใช้ในสถานศึกษาตัวเอง การส่งผลงานวช 1 วิทยานิพนธ์หรือว่าผลงานวิจัยมีจุดเด่นอย่างไร แล้วสร้างผลกระทบในวงการการศึกษาระดับประเทศอย่างไร 2 แนวคิดทฤษฎีเป็นเรื่องใหม่ หรือว่าเป็นนวัตกรรมที่คุณค้นพบจากองค์ความรู้นี้อย่างไร มี Impact ต่อเด็กนักเรียนต่อสังคมต่อประเทศชาติอย่างไร ผมก็รู้สึกขอบคุณคืออาจารย์ที่ปรึกษาผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.อนุชากรพ่วง Co-advisor ผมทั้งสองท่านคือศาสตราจารย์ดร.ประกรณ์ประจันบาลอีกท่านหนึ่งที่ขาดไม่ได้แล้วก็รู้สึกขอบคุณอยู่ในหัวใจตลอดแล้วก็เป็นแรงผลักดันที่ทำให้ผมต้องเรียนให้จบก่อนที่ท่านจะ เสียชีวิตคือศาสตราจารย์ดร.รัตนบัวสนทั้ง3ท่านเชื่อมั่นว่าการทำวิทยานิพนธ์ จะสร้างการเปลี่ยนแปลง ในวงกว้างได้รวมทั้งคนที่ อยู่ที่โรงเรียนอยู่ที่เขตเป็นผู้ทรงคุณวุฒิทั้งหมดที่ร่วมกัน เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ผมได้พัฒนาคุณภาพของเด็กนักเรียนจริงๆจากที่ผมได้รับรางวัลวิจัยแห่งชาติทำให้งานวิจัยนี้ได้รับการเผยแพร่ แล้วก็ต่อยอดองค์ความรู้เป็นแนวคิดทฤษฎีใหม่ให้กับการศึกษาทั่วประเทศสบท.ก็ได้เอาหยิบยกงานวิจัยนี้ไปเป็นตัวอย่างที่จะ พัฒนาคุณภาพการศึกษาที่ ลงลึกไปถึงเด็กแล้วก็มีเครื่องไม้เครื่องมือในการเป็นตัวเริ่มต้นในการที่จะ มุ่งสู่วิทยาฐานะเชี่ยวชาญพิเศษต่างๆตอนนี้ผมเป็นผู้บริหารยังมีอุดมการณ์เดิม อยากจะ พัฒนางานโดยเอาวิจัยเป็นฐานแล้วก็ มีการขยายองค์ความรู้จากงานวิจัยนี้นะ เราก็ไปเป็นวิทยากรบรรยายทั่วประเทศนะครับแล้วก็ขยายผลในเรื่องของการจัดทำแผนแบบ กลยุทธ์หน้าน้ำสีคามหรือว่าการขับเคลื่อนโรงเรียนของจังหวัดพิษณุโลกร่วมกับทางมหาวิทยาลัยนเรศวรแล้วก็ได้ไปช่วยของกสศด้วยคิดว่าจะ สร้างชื่อเสียงให้กับทางมหาวิทยาลัยแล้วก็หน่วยงานทางการศึกษา